ผมถามง่ายๆ หุ้นส่วนคิดว่าจะมีการขุด น้ำมันที่บริเวณเกาะกูด ก่อนหรือรัฐบาลอุ๊งอิ๊งไปก่อนตอบคำถามนี้ให้ได้เลยนั่นคือคำตอบเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับเรื่องของทักษิณเราพูดกันมาเยอะนะคราวนี้ก็คงจะมาพูดเรื่องของ เกาะกูดนะครับซึ่งเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่นักการทหารไทยประชาชนคนไทยต้องรู้ว่าตอนนี้เกาะกูดกำลังเป็นประเด็นสำคัญ ในการเจรจานะครับหลังจากมีการวางกลยุทธ์สร้างความขัดแย้งสุดท้ายเปิดการเจรจาตามคาดหมายเลย
ด้วย
เขาไม่ได้ไม่ได้เดินไป ไปลำเส้นประเทศไทยไอ้นี่มันที่ท่องเที่ยวที่ปราสาท
ก็ให้มาเที่ยวเฉยๆ
อ๋อมาเที่ยวเฉยๆเขาเขาก็ต้องมีรูปแบบที่ระลึก
อ้าวให้มาเที่ยวได้ยินอ้าว
ไม่ไม่ได้มาเชยแล้วก็กลับไม่ไม่เห็น
อ้าวก็เที่ยวไปว่ะอ้าวก็ได้บอกอ้าวก็ผมบอกไม่ให้รำไงเออก็แค่มาเที่ยว
รูปปราสาทฝักเอา เออ ไปบอกคนไทยไปเลยถ้ามาแล้วก็ไม่ต้องถ่ายรูปกลับไอ้คนกัมพูชาเขาท่องถ่ายกลับเป็นรูปที่ระลึก
ก็แค่มาเที่ยวเฉย
ไม่ใช่ เหมือนคุณนี่ที่คุณพูดไม่ให้ถ่ายรูปให้อะไรเลยแหละ
ๆนะ ก็แค่มาเที่ยวเฉยๆ
มันบ้าหรือเปล่ามาแล้วไม่มีที่ระลึกเออ
อ้าวก็ถ่ายก็ถ่ายไปว่ะไม่ได้ให้เที่ยวไม่ได้รำไง
อ้าว เออ
ใช่ไหมก็เที่ยวเฉยเที่ยวชมเสร็จกลับกลับไหว้แค่นั้นเพราะตกลงเขามีแค่นี้
เอา มันไม่ใช่หรอกก็ช่องถ่ายรูปเลย อะไรเขาถ่ายรูปเขาถ่ายวีดีโอในตัวปราสาทเขาไม่ได้ให้ถ่ายรูป
ถ่ายการรำไม่ได้ถ่ายถ่ายการจัดกิจกรรมไม่ได้ไงเข้าใจไหม
โอ้โห นี่มันไม่ใช่กิจกรรมมันเป็นที่ระลึก
นะ เนี่ยมาตั้งขบวนถ่ายภาพเนี่ยเป็นนางรำเนี่ยมันถูกต้องไหม ว่าอะไร
เออก็ไม่ได้ว่าอะไรทำไมมามาว่าเมื่อกี้เลย
จะไม่ได้ว่าอะไรถ่ายไปเริ่มกันนี้มันถ่ายวิดีโอด้วยเมื่อกี้
តាម សរសើរ គាត់ចិត្ត ទៅណាខ្ញុំម៉ាំងបាត់បាត់ហើយអាអាទៅយ៉ាងទៅយ៉ាងដាក់យ៉ាងអឺអឺដាក់យ៉ាងមក
ฮะ
មកខ្ញុំជួយកុំតូពីក្រោយដាវ
อ้าว
ដាក់
มาก็มาก็ปรับบางจีจีเจียถาบาง มือพระในคือทาโลคือเรื่องนี้
เอ้ย มันมาทอดวิดีโอ คุยคุยคุณนะ พูดเองมาคุณคุณดีดีพูดดีดีพูดดีดีทำไมเสียงดังขนาดนั้น
อ้าวแล้วคุณเสียงดังทำไมล่ะ
ได้ยินถึงพุ่มขนาดนู้นเลยนะ
ฮะ
เออ
เสียงดังมาถึงกลับมาดับไม่ได้ไง ฮะ
นะ
ស៊ីងទៅយើងបកក្រោយទៅទៅ។
អាក្មេងមុខភ័យសំដីលយហ្នឹង
អាហ្នឹងឆ្លើយជាងគេអាហ្នឹង
แต่เมื่อก่อน
អាហ្នឹងមួយទៀតនេះអានេះ
เราก็ไม่เคยทำเข้าใจไหม
អាខ្មៅអាមុខប្រហែលអញអាហ្នឹងចុះចុះ
ผมทำไมเอ้าฮะ
เออง่ายอย่างไม่
เอ้า
เดี๋ยวเราไม่ได้
พอพอพออย่ามีเรื่องกันไป อะไรอะไรผลักมาผลักผมทำไมเอ้าฮะ
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะ
เรื่องใจเนี่ยสู้
ฟังนักท่องเที่ยวไหมว่า
ก็เอา
ก็เราจะลดการเผชิญหน้านะครับ แล้วก็ทุกคนก็ถอยกลับไป อยู่ในที่เดิม แล้วก็พยายามจะให้ ช่วยกัน ใช้ความอดทนอดกลั้น แล้วก็ทุกฝ่ายกำชับประชาชน กำลังพลของเรา ว่าให้ถอยอ่าง แล้วก็ยึดยึดมั่นในหลักการเดิมที่อยู่ คือกลับไปอยู่ที่เดิมทั้งสองฝ่าย อยู่ร่วมกันแต่ตอนนี้อาจจะให้ถอยออกมาทั้งสองฝ่ายยังไม่ต้องขึ้นไปจนกว่ากันก็ให้เขาไปตกลงในรายละเอียดในหลักการคือเรายึดมั่นในสันติวิธี และเราก็จะช่วยกันร่วมมือกันให้แข็งขัน เพราะนั้นในส่วนไหนที่เกิดขึ้นในระดับไหนให้ระดับล่างไปคุยไม่ไม่อย่าไปคิดว่าการเสียเปรียบ เรากำลังพยายามจะทำให้การขัดแย้งเนี่ยมันหลุดออกมา เพราะนั้นออกมาก่อนแล้วค่อยว่ากันในรายละเอียด
มันฟังประชาชนฟังผ่านๆมันเหมือนกับว่าเราเคยอยู่แล้วต้องถอยออก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราไม่ได้พูดเรื่องเขตแดนเลย เราไม่ได้คุยเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ไม่ได้คุยแต่ว่าขณะนี้บอกว่าขอให้แยกตัวมาก่อนแล้วมาคุยกัน แต่จุดมุ่งหมายในการดำเนินการขอให้ไปสู่จุดเดิม เข้าใจประเด็น
ไปสู่จุดเดิมหมายถึงเราได้กลับไปอยู่ที่
ก็สู่จุดเดิมที่เราเคยอยู่อะเมื่อก่อนหน้านี้คำว่ากลับไปสู่จุดเดิมคือเป็นจุดที่เคยร่วมงานมือกันตกลงกันแล้วไม่มีปัญหา
ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เดินทางมาเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ วันนี้ดิฉันได้หารืออย่างเป็นกันเองและสร้างสรรค์กับท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต เรามีความมุ่งมั่นร่วมกันที่จะกระชับความร่วมมือบนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจ การเคารพซึ่งกันและกัน และผลประโยชน์ร่วมกัน
รักกันมากจริงๆ เพราะเช้าเนี่ยเจอกับท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตทานข้าวเสร็จปุ๊บบ่าย เจอกับท่านฮุนเซน ท่านฮุนเซนเป็นประธานวุฒิสภาแล้วก็เป็นประธานองคมนตรีที่จบแล้วอ่ะคุณต้น เช้าคุยกับนายก เย็นคุยกับพ่อนายก ใช่ไหม และลงนามหก เจ็ด แปดข้ออะไรครบหมดเรียบร้อยแล้วสะพานตกลงที่สร้างกันไว้สมัยบิ๊กตู่ใครเป็นเจ้าของตกลงกันจะสร้างเพิ่มที่บ้านประกาศ
อืม
ที่จันทบุรีจะต้องจัดการในเรื่องการเผาควันมันเข้ามาในเมืองไทย ลงมาทุกอย่างเซ็นมาทุกอย่างสร้างสะพานใหม่ดูแลสะพานเก่าสิ่งเดียวที่ไม่ทำก็คือ call center
การเคารพซึ่งกันและกัน และผลประโยชน์ร่วมกัน
ไม่มีการลงนามเรื่อง call center ทั้งๆที่ call center เนี่ยคือปัญหาที่ประเทศไทยรับเละที่สุดเซ็นกัน เจ็ดแปด ฉบับไม่มีเรื่อง call center ที่จะร่วมมือกันปราบปรามแต่ประการใดพวกเราก็ยังต้องเผชิญกับ call center ต่อไปค่ะ
คุณแพทองธารกับฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นญาติกันนะฮะ
เป็นดอง
เขาเป็นญาติกันเขายกหูกันยังได้เลย
การเคารพซึ่งกันและกัน และผลประโยชน์ร่วมกัน
แล้วก็คุยกันเรื่องแรงงานตีความว่าดูเรื่องขอทานข้ามชาติมากกว่ามันไม่น่าจะใช่ขนาดนั้นนะ
ก็ขนาดนั้นแหละ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะเฮ้ยหรือว่าจะให้สวัสดิการแรงงานถ้าเข้ามาถูกต้องก็สวัสดิการถูกต้องถูกปะ
ก็มาใช้เงินภาษีเราอีก
ผมจะเริ่มต้นอย่างนี้ เริ่มต้นอย่างนี้ วันนี้ ไอ้คุณนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาตะและแต่แต่ไปที่กัมพูชา เขาไปไปไปกัมพูชาครับ ที่ผมเป็นห่วงที่เขาไปกัมพูชาเนี่ย ผมเป็นห่วงเรื่องอะไรครับ ว่าทำไมเขารีบด่วนเหลือเกินที่จะไปเขมร ที่เป็นห่วงก็คือ เขาเร่งให้ไปเยือนเขมร อาจจะเป็นไปได้ที่จะไปเจรจาทางขึ้นเขาพระวิหาร เพราะเขาเดือดร้อนที่จะต้องปลุกการท่องเที่ยวทางขึ้นมันอยู่ในประเทศไทย ความยุติธรรมจริงๆเนี่ยมันเป็นของไทย เขาพระวิหารมันเป็นของไทย นะเมื่อศาลโลกตัดสินอย่างนี้เอากูก็กั้นซะกั้นเขตแดนมึงเดินเข้ามาไม่ได้ก็แล้วกัน ทางขึ้นอยู่ทางนี้ ส่วนฝั่งเขมร มึงขึ้นไปสิมันเป็นหน้าผา มึงต้องปีนหน้าผาขึ้น ก่อนที่จะถึงทางขึ้น มันมีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่เขาต้องมาพึ่งรัฐบาลไทย ตอนนายสมัครสุนทรเวชเป็นนายก และนายนพดลปัทมะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เขามาขอให้ไทยเนี่ยเซ็นรับรอง เพราะเขาจะเอาไปขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก คุณนพดลฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศก็เซ็นไป บ้านพี่เมืองน้อง คนอื่นก็ออกมาด่ามาว่ามานู่นนี่นั่นก็เป็นการฟ้องร้องอะไรกันขึ้นนะตอนนั้นนะนี่ผมเล่าบางความหลังให้ฟัง ทีนี้การที่นายกรัฐมนตรีแพทองโพยอพีทองแพทองธารไปเนี่ยนะ ผมกลัวว่าจะไปเซ็นอะไรหรือเปล่าทางขึ้นเขาพระวิหารเพื่อให้เขา ขึ้นเขาพระวิหารได้ นะเป็นความร่วมมือสองฝ่ายเดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวเขาก็มาพูดตลอดตลแหลอะไรไปก็ว่ากันไปนะที่จำเป็นเพราะว่าเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันก็ต้องมีความจำเป็นนู่นนี่ไม่รู้เขาไปเซ็นหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเกาะกูดที่เถียงกันมานาน เกาะกูดมันเป็นของไทย แต่ถ้าเราแบ่ง พลังงานใต้ทะเล ในทางกฎหมายเขาบอกว่าเมื่อใต้ทะเลแบ่งกัน บนพื้นดิน มันก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่ง ผมบอกเฮ้ยเกาะกูดจะแบ่งคนละครึ่งเลยเหรอ นี่น่าคิดครับ มีคนเล่ารายละเอียดไปเยอะผมก็เล่าไปเยอะแล้ว แต่สิ่งสำคัญก็คือ มันล้ำแดนไทยทำไมมึงไม่ให้เขาทุบนี่ก็คาราคาซังอยู่ทหารเรือเขาก็ สะอิดสะเอียนน่ะ และเขาก็ บอกตรงๆว่าเขาก็ไม่พอใจในใจในใจหรือว่า หรือว่าการแสดงออกของเขาเพราะมันเป็นแผ่นดินไทยที่เขาต้องรักษาน่านน้ำ ฉะนั้นการไปเยือน ของนางแพทองธารในวันในวันนี้จะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า เดี๋ยวตามดูกัน
ดังนั้นเนี่ยพอแกแถลงขวาเราต้องดักซ้ายแถลงซ้ายไปดักขวา แกแถลงบอกว่าจะบินไปกัมพูชา บินไปกัมพูชารอบนี้ ไม่ได้มีเรื่องการตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ วาระที่คณะรัฐมนตรีรับรองมีสองเรื่องวันนี้ รับรองในฐานะวาระจร เอาเข้าครม.เป็นวาระพิเศษไม่ได้มีในวาระปกติเพราะ เพื่อรองรับวาระที่นายกรัฐมนตรีต้องบินไปกัมพูชา มีสองเรื่องที่ครม.รับรองหนึ่ง เป็นการรับรองเรื่องการลงนามความร่วมมือ ระหว่างไทยกัมพูชา เรื่องป้องกันมลพิษ จากกัมพูชาความหมายนี่ กลิ่นควันจากกัมพูชาที่จะ หมุนเข้ามายังภาคตะวันออกของประเทศไทย สองความร่วมมือเรื่องของการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาผ่านจังหวัดจันทบุรี นี่เป็นสองเรื่องที่ครม.รับรองวันนี้แต่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไง พอเขาแถลงขวาเนี่ยเราต้องดักซ้าย แถลงซ้ายต้องดักขวาเพราะแถลงบอกไม่มีวาระเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เราควรรีบไปดักเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ใช่ไม่ใช่ เพราะอะไรเพราะที่ผ่านมา เราไม่ได้เชื่อใจและไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้เลย เพราะไม่เคยทำในสิ่งที่บอกกับพี่น้องประชาชน เรามีสายที่ค่อนข้างรายงานหลายสำนักตรงกัน มันมีการแต่งตัวบริษัทบางจากพี่น้องครับ บริษัทบางจากนี่พื้นฐานเป็นบริษัทที่คนไทยค่อนข้างรับได้ คนไทยค่อนข้างมีทัศนะเชิงบวก กับบริษัทบางจากกับปั๊มน้ำมันบางจากเป็นอย่างดี ดังนั้น มันมีบุคคลนิรนาม มีบุคคลนิรนามอายุไม่เกินสี่สิบปี ชื่อคำชื่อจริงเนี่ยอักษรตัวเดียว เรียกตัวเดียว เป็นคนใกล้ชิดกับคนในทำเนียบรัฐบาล เคยทำงานให้กับนายกรัฐมนตรี เข้าใจว่า เข้าใจว่า ไปกว่าซื้อหุ้นบริษัทบางจากในตลาดหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นหุ้นใหญ่ และก็แต่งองค์ทรงเครื่อง เอาบุคคลต่างๆเข้าไปนั่งเป็นประธานเป็นกรรมการบริหารบริษัทบางจาก เพราะอะไร เพราะว่าเตรียมตัว เนื่องจากบางจากมีต้นทุนทางสังคมกับพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างดี ก็ต้องใช้บางจากนี่แหละเป็นเกราะกำบัง เกราะกำบังเรื่อง ห้าสิบ ห้าสิบ ที่จะไปคุยกันที่กัมพูชา พลังงานที่ออกมาจากที่นั่น ก็จะรองรับโดยบริษัทบางจากหรือไม่ นี่เป็นคำถามใหญ่มาก เพราะว่ามีการแต่งตัวกันมาแล้ว หลายคนก็บอกว่าเป็นการแต่งตัวเพื่อรองรับกับธุรกิจ ห้าสิบ ห้าสิบ ด้านนั้น ซึ่งเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีต้องอธิบายให้ชัดว่ามันเป็นจริงแบบนี้หรือไม่ คนใกล้ชิดเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องนี้จริงหรือไม่ ผมเกรงว่าไอ้ที่เดินทางไปกัมพูชาเนี่ย ไอ้หน้าชาก็ไปเจรจาเรื่องที่เป็นมติครม.รับรองสองเรื่อง แต่หลังฉากล่ะ หลังฉากที่ต้องไปที่นู่นน่ะ เนื่องจากว่าปตท.มันช้ำแล้ว ปตท.มันช้ำแล้วถูกปฏิเสธจากสังคม ก็เลยต้องตั้งองค์ขึ้นมาใหม่แต่งทรงขึ้นมาใหม่ องค์ที่ดีที่สุดตอนนี้ก็นี่แหละ วิธีการแรกก็ให้คนเข้าไป ซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ขั้นตอนที่สองก็ตัดองค์ทรงเครื่อง ให้บุคคลเข้าไปนั่งเป็นบอร์ดบริหารในบริษัทบางจาก พอเข้าไปนั่งกว่าซื้อหุ้นเสร็จ ก็ เตรียมตัวในการที่จะได้สัมปทาน ในผลประโยชน์ทับซ้อนในผลประโยชน์ที่อ้างว่ามีการทับซ้อน ในแหล่งก๊าซระหว่างไทยกัมพูชา ซึ่งว่ากันว่า ไอ้นี่จริงไม่จริงต้องตั้งคำถามไปไม่ใช่ข้อกล่าวหาเป็นการตั้งคำถามผ่านเวทีว่ากันว่ามันไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบ ไอ้ห้าสิบห้าสิบมันเป็นข้อตกลงว่ากัมพูชาห้าสิบไทยห้าสิบทั้งที่คนไทยบอกว่าไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบมันเป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่อาจจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตามห้าสิบห้าสิบคือบริษัทที่ผมว่านี้ใช่หรือไม่นายกรัฐมนตรี
ช่วงที่ผ่านมาฮะ อุ๊งอิ๊งเดินทางไปที่กัมพูชา นะครับแล้วก็มีการเจรจาระหว่างทหารไทยกับกัมพูชา นะครับที่ประเทศไทยในเวลาต่อมาก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับเขมรทำทีบุกเข้ามาฮะ มาร้องเพลงชาติในประเทศไทย นะครับที่ บริเวณติดชายแดนนะครับก็เลยเป็นที่มาของความขัดแย้ง ประเทศไทยก็ลากรถถังมานะลากปืนใหญ่มา เขมรก็ลากปืนใหญ่มาลากรถถังมาก่อนนั้นนั้นกะจะซัดกันแล้วนะครับกับการมาร้องเพลงไม่ร้องเพลงทหารไทยก็เข้าไปทำการ ปะทะคารมกับทางกัมพูชาขวางไม่ทำลักษณะดังกล่าวนะครับบัวขาวก็ไปไปยืนนะบริเวณ จุดชายแดนนะที่เป็นข้อพิพาทในปัจจุบันนะสุดท้ายอุ๊งอิ๊งโอ้โหเป็นวีรสตรีเข้าไปทำการเจรจายุติ นะครับความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ ดูผิวเผินบอกโอ้ไทยกับกัมพูชาจบไปแล้วความขัดแย้งไม่มีแล้ว นั่นคือคนวางกลยุทธ์ที่เขาทำไว้แน่นอนฮะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครเป็นคนวางนะครับกลยุทธ์ตื้นๆเห็นแต่แรกมุกเดิม เนี่ยทำที่ขัดแย้งแล้วสุดท้าย ก็จะย้อนมาที่เกาะกูดซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วย้อนมาที่เกาะกูด ในสนธิสัญญาหรือที่ เอ็ม โอ ยู เนี่ย นะฮะที่อุ๊งอิ๊งเดินทางไปพบกับ คุณมาเน็ต แล้วก็ได้เจอกับคุณเซนเนี่ย ก็ มีเรื่องสำคัญสำคัญนะก็มีเรื่องอะไร นะ มีเรื่องของ การค้นหาแหล่งพลังงานร่วมกันทรัพยากรธรรมชาติร่วมกัน อุ๊งอิ๊งก็พูดว่า น่าจะไปดูทรัพยากรของแต่ประเทศจะได้เป็นเครื่องต่อรองกับ ทางสหรัฐอเมริกาซึ่งไม่เกี่ยวเลย นะฮะก็สุดท้ายก็คืออ้อมไปอ้อมมาทำทีขัดแย้งกันหาเหตุไปเจรจาทำ เอ็ม โอ ยู เพื่อที่จะวางข้อตกลง นะครับ แหล่งพลังงานที่บริเวณเกาะกูด นะครับเรื่องนี้จับตามองให้ดีฮะแต่บอกทหารสองฝ่ายยอมแล้วไม่มีถอยกันคนละข้างนี่คือวิธีการเจรจาของแต่ละฝ่ายกลยุทธ์ทางการเมืองธรรมดานะฮะ จะเรียกว่าปาหีก็ได้เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองก็ได้ นะครับซึ่งมันเปิดทั้งสองทางหนึ่งทางหนีนะครับสองอีกทางหนึ่งนะฮะเรื่องผลประโยชน์ ผมถามง่ายๆฮะ หุ้นส่วนคิดว่าจะมีการขุด น้ำมันที่บริเวณเกาะกูด ก่อนหรือรัฐบาลอุ๊งอิ๊งไปก่อนตอบคำถามนี้ให้ได้เลยนั่นคือคำตอบเลย สถานการณ์จนถึงขณะนี้ใครวางกลยุทธ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงชั้นความคิดว่า อีกไกลเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน
เราร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน
Let's get started.